ฟื้นไม่ฟื้นอยากรู้ FC โผล่ถามลอยๆ เอส กันตพงศ์ใจหายมากหากยังไม่ฟื้น มีประเด็นมาให้ได้อัปเดตกันตลอดสำหรับเรื่องราวของดาราดังเอส กันพงศ์ที่ก่อนหน้านี้ป่วยกระทันหันจากการวูบกลางงานอีเวนต์ดังจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ท่ามกลางความตกใจและเอาใจช่วยของแฟนๆก่อนที่ภรรยาสาวคิตตี้คริสติน่า จะออกมาอัปเดตเรื่องราวอาการของหนุ่มเอสว่าต้องรอเช็คอาการวันต่อวัน จากนั้นก็มีข่าวมาเรื่อยๆว่าหนุ่มเอสออกจาก ICU แล้วแต่สาวคิตตี้ก็ยังคงเดินหน้าขอพรให้สามีหายป่วยไวๆอยู่ตลอด แต่แล้วเพจดังของวัดชื่อดังได้ออกมาเผยรูปของหนุ่มเอสที่ดูคล้ายใส่ชุดโรงพยาบาลในปัจจุบัน นั่งยิ้มพนมมือและมีภรรยาสาวและลูกรวมถึงพระดังร่วมเฟรมอยู่ ทำเอาคนดีใจหนักมากและสอบถามยกใหญ่ว่ารูปจริงไหมเอสหายแล้วใช่ไหม แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าจากฝั่งของทางเอสเลยทำให้แฟนๆยิ่งห่วงมากจี้ให้แถลงข่าวคนจะได้สบายใจ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวคิตตี้ได้มีชาวเน็ตมาเมนให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง โดยหลายคนปาหัวใจให้หนุ่มเอสพร้อมครอบครัวพร้อมปลอบขวัญทั้งบ้านให้สู้ๆเดี๋ยวเอสก็หาย ขณะเดียวกันก็มีคนมาจุดประเด็นเพิ่มเติมว่าถ้ายังไม่หายหรือยังไม่ฟื้นเครียดมากนะ โดยมีการเขียนข้อความว่าถ้าฟื้นแล้วก็ออกมาบอกแฟนคลับหน่อยค่ะเป็นห่วงจะแย่ใจหายมากหากยังไม่ฟื้นถ้าฟื้นแล้วเราก็ดีใจ ตามด้วยอัปเดตอาการหน่อยค่ะอยากรู้จะได้ไม่ห่วง เป็นต้นงานนี้คนเลยมาวิจารณ์อย่างล้นหลามว่าตกลงหนุ่มเอสฟื้นหรือยังไม่ฟื้นกันแน่ โดยหลายคนมองว่าถ้าหนุ่มเอสยังไม่ฟื้นก็ควรให้กำลังใจเขาและไม่ควรว่าเขา แต่ถ้าฟื้นแล้วบอกหน่อยว่าฟื้นก็พอจะได้ไม่มีคนเป็นห่วงมากและต่อว่าแบบนี้เป็นต้น ด้านผู้สื่อข่าว Daily News ออนไลน์ได้พยายามติดต่อไปยังวัดดังที่ออกมาเผยแพร่รูปก่อนลบไปของหนุ่มเอสแต่ไม่สามารถติดต่อได้ มีการตัดสายและไม่รับสายอยู่ตลอดงานนี้ก็คงต้องรอให้สาวคิตตี้และเอสออกมาพูดเองซะแล้ว